สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบริษัท Designer จะพาลูกค้าทุกๆท่านค่ะมาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าของบริษัท Designer ที่ออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในให้ออกมาสวยและสมบูรณ์แบบอย่างที่เห็นเลยค่ะอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าที่มาที่ไปและคอนเซปต์ของบ้านหลังนี้เป็นยังไงไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะเป้ก็ได้มาอยู่กับเจ้าของบ้านหลังสวยๆนี้แล้วค่ะเราไปพบกันเลยนะคะกับคุณนพดลค่ะสวัสดีค่ะบ้านสวยมากๆเลยนะคะข้างนอกก็สวยแล้วเข้ามาข้างในโอ้โหการตกแต่งคืออลังตามากๆเลยนะคะขอทราบที่มาที่ไปของบ้านหลังนี้หน่อยค่ะความตั้งใจที่อยากจะให้เป็น
ให้เป็นก็คือ พี่เป็นคนที่ ชอบไม้อะนะชอบไม้เพราะอยู่กับไม้มาตั้งแต่เด็กละมันนอกอะ
อืม ค่ะ
พื้นปูที่นอน ไอ้เขาเรียกอะไรนะที่นอนก็เป็นพื้นไม้เป็นแค่เป็นไม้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 จริงซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีความเคยชินอยู่กับไม้แล้วก็ชอบส่วนตัว
อืม
เพราะว่าไม้เนี่ยดูสึกว่ามันไม่เหมือนปูนนะ มันจะเวลาเดินเวลาเนี่ยหรือนอนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันอบอุ่นอ่ะ มันเป็นความรู้สึกมากกว่าแต่เป็นคนที่ชอบไม้ แล้วก็ถึงให้บริษัทเขาออกแบบให้เป็นไม้ซะส่วนใหญ่
อืม
เป็นส่วนใหญ่นะไม้
ค่ะ หลังจากที่คุณนพดลเนี่ยได้คุยกับทาง interior ของบริษัท Designer เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้แต่บอกคอนเซ็ปต์เข้าไปอย่างที่ว่าแหละเขาก็ออกแบบให้นะ ออกแบบให้ทั้งพื้นแล้วก็ภายในตกแต่งภายในทั้งหมด บริษัทออกแบบทั้งหมดนะ ทั้งฝ้าเพดานนะ
ค่ะ
ชัวภายในทั้งหมดพื้น ทั้งหมดบริษัทออกแบบหมด
อ๋อ หลังจากที่Designer เนี่ยส่งมอบงานเสร็จแล้วคุณนพดลเป็นยังไงบ้างคะรู้สึกตรงกับที่ตั้งใจไว้เลยไหมเอ่ย
แบบว่าตรงที่ตั้งใจผมว่าน่าจะ เกินความคาดหมาย <laughs> น่าจะเกินความคาดหมายเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าแต่ละแบบบ้านเนี่ยไม่ว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นหน้าต่างไม่ว่าพื้นนะ ผนังทั้งหมดเนี่ยพวกเราเขาออกแบบแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของ ความละเอียด
อ๋อ
ของฝีมือของช่างนะ
ค่ะ
เพราะงานไม้มันหา หาฝีมือถึงเนี่ยยากสมัยนี้
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องเลือกต้องเอาบริษัทที่เขาเข้าใจแล้วก็มีความสามารถ
ใช่
มีเขาเรียกอะไรนะ มีความสามารถต้องมีฝีมือ
อืมใช่ใช่ค่ะ
ทางด้านนี้สำคัญงานไม้สำคัญ
มันละเอียดละอ่อนเนาะ
ใช่
อืมแล้วหลังจากที่เป้สังเกตดูก็คือบ้านของคุณนพดลเนี่ยจะเน้นเรื่องของม่านแล้วก็บานเกล็ดเสียส่วนใหญ่ตรงนี้คือมันมีข้อดียังไงคะ
ก็ปรึกษากับบริษัทกันนั่นแหละนะว่าทั้งหน้าต่างทั้งม่านพวกนี้ คือข้อดีของเราก็คือตั้งแต่แบบบ้านมาก่อน รอบแบบบ้านเนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นบานเกล็ดเนี่ย
อืม
ก็จะทำความสะอาดยากมากนะ
ค่ะ
อย่างถ้าเป็นหน้าต่างนะบานเปิดเนี่ยก็ง่ายแล้วเรา ไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่น
อืม
เพราะว่าการดีไซน์แบบบ้านแล้วก็ หน้าบ้านหลังบ้านโดยรอบบ้านจะเป็นต้นไม้
อ๋อ
เป็นน้ำแล้วก็สนามหญ้าต้นไม้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงมีลมจริงแต่ก็ไม่มีฝุ่น
อืมใช่ค่ะ
เพราะลมมันไม่ได้พัดฝุ่นมา
อืมใช่ใช่ค่ะ
อยู่บ้านนอกมันดีตรงนี้ นะ
ร่มรื่นด้วยอากาศเย็นด้วยไม่มีฝุ่นด้วยใช่ไหมคะและคือไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะในส่วนของโถงทางเดินด้านนู้นอันนี้คือเป็นความตั้งใจของคุณนพดลหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เพียงแต่บอก concept เข้าไปนะ
อืม
ว่าเข้าบ้านเนี่ยให้มันบ้านเราอยู่เนี่ยพอเข้ามาในบ้านแล้วต้องมีความรู้สึกว่าโล่ง ถ้าหลังคาสูงๆดังสูงๆเนี่ย มันจะร่มเย็นแล้วมันก็มีความรู้สึกว่าไม่อึดอัดเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมันจะโล่งความสบายเพราะเราอยู่จนตายอ่ะ
<chuckles> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> บ้านนะ ใช้เวลาที่อยู่ที่บ้านมากกว่าที่ทำงาน
อืม
เพราะถึงแม้คนอยู่บ้านก็น่ามากกว่าที่ทำงานนะ
ค่ะ จะได้รู้สึกความสบายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็แอบกระซิบนิดหนึ่งห้องนอนนี่บอกเลยว่าว้าวมากใช่ไหมคะ
โอ้ยเขา
มันมีข้อดียังไงคะห้องนอน
ออกแบบให้นะ
ออกแบบให้
ใช่ระบบไฟนะ ระบบฝ้าเพดานอะไรพวกนี้นะ เขาออกแบบได้ดีมาก
ถูกใจเลยไหมคะ
โดยเฉพาะหัวเตียงผมนี่
หัวเตียง <laughs> เดี๋ยวต้องขออนุญาตแอบขึ้นไปดูแล้วค่ะ
<laughs> ได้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 
แล้วข้อดีของบานเลื่อนด้านนู้นล่ะคะคุณนพดล
อ๋อนี่มันใช้
แอบเห็นอยู่
แอบเห็นอยู่ก็คือก็ปรึกษากันนะว่าถ้ามันพอเข้ามาโล่งขนาดนี้แล้วจะทำอย่างไรให้มันซ่อนแล้วก็บ้านถึงจะดูแล้วเป็นสัดส่วน
อืม
อย่างทำบุญบ้านเนี่ยก็จะ บานเลื่อนก็ปิด
แบ่งสัดส่วนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แบ่งสัดส่วนแล้วก็ทางลมเขาก็ต้องมีส่วน
อืม
แบ่งสัดส่วนเป็นพระเนี่ยพระมาสวดมาอะไรที่บ้านก็ต้องแบ่งไปส่วนในกับส่วนนอก
อืม
เป็นโถงไว้รับแขกด้วยอะไรด้วย ทั้งหมดที่เราก็นั่งคุยตรงนี้นะ
ค่ะ
แล้วเข้าไปในบ้านก็ค่อนข้างจะส่วนตัวนิด
อืมใช่ใช่ค่ะก็คือแบ่งสัดส่วนอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะโอ้โฮบอกเลยค่ะว่าวันนี้มาคุยกับคุณนพดลได้ความรู้เยอะมากๆนะคะต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ก็ได้ชมบ้านสวยๆแล้วแล้วก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะคะที่คุณนพดล
เดี๋ยวจะ
ให้เวลานะคะมาให้เราเนี่ยนั่งสัมภาษณ์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มาค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูรอบๆบ้านค่ะว่าบ้านหลังนี้นะคะมีดีไซน์อะไรที่เก๋ไก๋บ้างเรียนเชิญคุณนพดลเลยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากก็บันไดนะใช้ไม้ขึ้น
ค่ะ อันนี้คือออกแบบมาสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ก็บริษัทเขาออกแบบให้
อืม
ก็ต้องออกแบบบ้าน
แล้วอันนี้สอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าด้านนี้ แรงบันดาลใจคืออะไรคะ
เราก็ชอบงานไม้อยู่แล้วไงและสมัยนี้มันหายากคนที่มีฝีมือแกะขนาดนี้แล้วเราเป็นนักบิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ชอบนกนะนกอินทรีปกตินะ
อืม อันนี้คือไม้ไม้แท้เลย
บ้าอินทรีบ้าบินไม้แท้ครับ
สวยจริงๆค่ะ
ไม้แท้ไม้แท้
อันนี้แอบกระซิบนิดนึงห้องนอนอยู่ไหนคะ
นี่
อันนี้เลยใช่ไหมคะงั้นบุกห้องนอนก่อนเลยนะคะโอเคค่ะเชิญได้เลยค่ะนำได้เลย
ข้างหน้าเลย ไปได้ เนี่ยบันได
บันไดอันนี้ก็คือออก
ใช่
ออกแบบให้เลย
ใช่ เอาแบบให้หมดนะ
มาค่ะเราจะได้เห็นบันไดให้เห็นห้องนอนแล้วนะคะ
เปิด
ว้าว
<laughs>
โหห้องนอนกว้างขวางมากค่ะ
ภรรยาเขาบ้ากระเป๋าไง
อันนี้กระเป๋าของคุณสีหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับของผมมีแค่นี้สมบัติผมอยู่4
โอ้
เรือนนาฬิกา
อันนี้คือพ่อบ้านของแท้นะคะต้องมีของน้อยกว่าคุณภรรยาโหเตียงคืออลังการมากอันนี้สอบถามที่มาที่ไปแล้วก็ของเครื่องบินนิดนึงค่ะ
อ๋อในเครื่องบินถ้าเขาออกแบบให้เขาบอกว่าอยากจะได้เครื่องบินนะเอาไว้บนหัวเพราะเราเจริญเติบโตมาก็ได้เครื่องบินเราเป็นนักบินนะ
ว่าทำไมต้องมี อ๋อ ค่ะ
เราก็ต้องมีเครื่องบินหน่อยเป็นฐานอากาศ
อืม โอ้
เครื่องที่เราบินมาครั้งแรกเครื่องไอพ่นก็เรียกเครื่องที่37
ค่ะอันนี้เขาออกแบบให้เลยใช่ไหมคะโอ้โหอลังการมาก
ใช่ อันนี้ชอบมากอันนี้ชอบมาก
อืม แล้วไฟอันนี้ที่บอกว่าเป็น detail ในsignature เลยคือตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือนอนแล้วก็ คือฝ้าเพดานเนี่ยเขาออกแบบให้หมดนะ
อ๋อ
นอนแล้วมันโล่งสบาย ถ้าหน้าหนาวหรือว่าหน้าฝนเนี่ยไม่เปิดแอร์
ไม่เปิดแอร์
เพราะจะเย็นสบายได้เข้ามา
อันนี้คือเปิดแอร์ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ
ครั้งล่าสุดนะร้อนต้องเปิดไม่ไหว
ล่าสุดหน้าร้อนต้องเปิดเมื่อคืนได้เปิดไหมคะ
ก็พอบ้างกลางคืน ไม่เปิด
โอ้โหตอนนี้คือเย็นมากนะคะทุกคนบ้านเย็นจริงๆเพราะว่าโปร่งด้วย
แค่เปิดหน้าต่างแค่นั้นเองก็เย็นแล้ว
แค่เปิดหน้าต่างเองโอเคค่ะไปดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า
ห้องน้ำจริงๆของส่วนตัวนะเธอจะไปดูจริงเหรอ
<laughs>
อันนี้น่าเกลียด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 เก็บของเก็บของ
เราต้อง แอบขอนิดหนึ่ง เก็บของก่อนนะคะ
เก็บของเก็บของ
เดี๋ยวเชิญได้เลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะโอ้โห
นี่ เวลาไอ้นี่ชอบไอ้นี่มากสุดเพราะว่า เวลาขึ้นจากสวนมาแล้วมานอนเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็คือ สบายเลยใช่ไหมคะทุกคนขาอ่างใหญ่มากๆเลยนะคะ
เสาร์อาทิตย์ลงสวน
โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นของดีเลยในห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหแต่ว่าห้องนี้คือใหญ่มากๆเลยนะคะทั้งห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำ
โอเคเขานอนเขานี่เขาออกแบบให้หมด
ออกแบบให้หมดเลย
แต่ตรงนี้ก็ทำฉากกั้นไว้ไม่ให้ประตูมัน
อ๋อค่ะ
เดินมาไม่ตรงประตู นะ
อันนี้ชั้นวางก็เป็นของดีไซเนอร์
ใช่ ใช่ครับ
นะคะออกแบบให้หมดเลย
ออกแบบทำทั้งหมด
โอ้โห
ทั้งหลังอะนะ
ค่ะ
เราเพียงแต่ให้เขาออกแบบให้
อืมสวยจริงๆค่ะไปค่ะเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าเรียนเชิญเลยค่ะ
มันเริ่มนะ
โอ้โหอันนี้ก็คือถือได้ว่าทำงานอย่างสบายใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าโต๊ะกว้างขวางมองเห็นต้นไม้ด้วย
ใช่ใช่บ้านเราฟัง
ค่ะอันนี้ดีไซเนอร์ก็คือออกแบบให้หมดเลยโอ้โหดีจริงๆเลยค่ะ
ออกแบบให้ทั้งหมดครับ โต๊ะด้วยทั้งหมดอะไม่เขาจัดการหมดครับ
อือหือได้ค่ะไปค่ะไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า
ห้องโถงเห็นไหมเห็นโถงไหมเนี่ย
โถงอันนี้ก็คือกว้างขวางมากเลยนะคะ
ใช่พอเดินแล้วมันจะโล่งไงรู้สึกโล่งสบายนะความจริงเรานึกว่าเขาออกแบบให้หมดอะ
อืม ค่ะ
นะความจริงเรานึกว่าจะไปด้านนี้แต่เพิ่นเขาออกแบบนี้สวยงามมากนะที่บอกว่าเกินคาด
อื ม เกินคาดใช่ไหมคะ
เกินคาดเกินคาด
อันนี้เขาก็ออกแบบให้หมดเลย
ใช่ ครัว
ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว
ห้องครัวเพราะว่าใกล้ห้องปาร์ตี้นะ
อ๋ออันนี้ทราบนิดนึงค่ะคุณนพดลอันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช่ อุ้ย ถ้ามันก็เหมือนกับฮวงจุ้ยอะนะก็เหมือนกับแบบทำปราสาทหินต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเป็นสะดือบ้านแต่ออกมันจะมีหมุดฝังอยู่
ค่ะ อ๋อสะดือบ้าน
มีหมุดฝังแล้วก็ที่ออกแบบ ดึงระยะ
อืม
แต่ถ้าเป็นปราสาทหินเขาจะมีศิวลึงตั้ง
อืมตั้งอยู่
เพราะทิศทางลม
อ๋อค่ะ
คือขวางไม่ให้มันไหล
เงินทองอะไรอย่างนี้เนาะ
ลื่น ไม่ให้มันเร็วเกินไปไง
อ๋อ
แม้แต่คนเหมือนกันให้กันไว้หน่อยเดินช้าๆถ้าออกจากห้องปาร์ตี้มาก็มาเข้าห้องนอน
อ๋อกันช้าๆอันนี้เอาไว้รับรองใช่ไหมคะเวลามีคนมา
ใช่ครับใช่ครับมีคนมาบ้าน ญาติๆหรือลูกน้องเพื่อนๆมาพี่ๆน้องๆมาก็จะมาอยู่ห้องนี้
อืม อื
ห้องนอนแขก
ม
ก็จะออกเปิดระเบียงได้ชมสวนได้นะ ไปดูเปิดชมสวน
ค่ะ
ก็จะออกห้องนู้นก็เหมือนกันนะ
โอ้โห อันนี้ถือว่าราคาเท่าไหร่นะคะ
จะเข้าถึงกัน
มีประตูออกไปชมสวนด้วยนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ โอ้ทางนี้เลย ลมเย็นมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องนู้นได้
อ๋อโอเค
ห้องนู้นจะสวยกว่าห้องนู้นสวยกว่า
อันนี้ก็ มองเวลาแบบว่าธรรมชาติตอนเช้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แขกมาธรรมชาติตอนเช้าพักผ่อน
แขกมาโอ้โหบรรยากาศดีจริงๆค่ะ
ด้านบ่อทางนู้น
อืม
มีอีกห้องนึงครับมีอีกห้อง
อ๋อมีอีกห้องนึงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องนี้นิดนึงค่ะ
ได้ครับได้ครับ ห้องนี้จะพิเศษนิดหนึ่งนี่มีที่นอนเล่นของแขกนะ
โอ้โหสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ
นี่บ่อระเบียงบ้าน
ทุกคนคะห้องนี้บอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องชอบเพราะว่านี่ค่ะลองดูนะคะบรรยากาศมองออกไปก็คือจะเห็นเป็นแม่น้ำลำธารเลยนะคะนอนสบายๆนะคะแล้วก็เห็นแม่น้ำเย็นๆโอ้โห ต้อง
พักผ่อนดู
ว่างๆขออนุญาตมานอนพักที่นี่บ้างนะคะ
ได้เลยครับได้เลยได้เลยแต่ต้องต่อขออนุญาตแม่บ้านก่อนนะ
อ๋อ ค่ะทุกคนขาเห็นบ้านสไตล์ไทยๆแบบนี้แล้วนะคะแต่ก็ไม่พลาดที่แอบจะมีห้องปาร์ตี้ค่ะนี่คะต้องขออนุญาตคุณนพดลพาชมห้องปาร์ตี้นิดนึงค่ะ
ได้เชิญ มาดู ก็แขกพอปาร์ตี้เสร็จก็เข้าห้องพอดีนะ
อืม
ก็ที่ห้องได้ทุกอย่างเตาปิ้งย่างตรงนี้
โอ้โห โอ้โหครบจริงๆนะคะตัวนี้อันนี้ซิกออกแบบเลยใช่ไหมคะออกแบบให้เลย
ห้องรับแขก ดีไซเนอร์ออกแบบทั้งหมดครับ
อืม
ออกแบบให้นะ
โอ้โหร่มรื่นจริงๆค่ะแล้วสอบถามนิดนึงค่ะว่าทำไมจะต้องมีเครื่องบินไว้ในห้องคะ
โอ้ยเครื่องบินที่ไปดูนะพอปาร์ตี้ก็นั่งดูอดีต
อดีต
ที่เครื่องพวกนี้ทุกแบบนะยกเว้นตัวเล็กลูกศิษย์ให้มาตัวนี้
อืม
เราจะเครื่องแบบไอ้เครื่องบิน
ค่ะ
ที่พี่บินมาทั้งหมด ที่เคยอดีตตั้งแต่ตัวแรกตัวล็อกก็ยันขึ้นไปข้างบน
อ๋อ อืมอันนี้คือนอกจากจะปาร์ตี้แล้วยังใช้เป็นห้องอะไรอีกไหมคะ
ปาร์ตี้อย่างเดียว
ปาร์ตี้อย่างเดียวกินข้าวกินของ
เลยแล้วก็ถ้า ทานข้าวเพื่อนมาแล้วก็บางทีก็อาจจะใช้เป็น ห้องประชุมได้ด้วยนะ
อ๋อห้องประชุมได้ด้วย
ได้ด้วยใช่
มันส่วนตัวดีมากๆเลยนะคะมีห้องกระจกแล้วก็มีม่านกั้น
ใช่ ใช่ก็ถึงเวลาก็
โอ
ออกไปข้างนอกดูบรรยากาศ
ออกไปข้างนอกอ๋อบรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีตรงไหนอีกไหมคะที่เป็น signature อยากจะให้เราดู
signature อยากจะให้ดูเหรอ
โอ้โห
ที่ตอนเย็นพักผ่อน
แค่ออกมานิดเดียวก็คือลมเย็นมากเลยนะคะ
ตอนเย็นดูน้ำตก
อันนี้คือจะเป็นในส่วนของอะไรคะคุณนพดล
ดูป่า หลังบ้านนี่พักผ่อนตอนเย็นไง
หลังบ้าน อืม
ดูปลาดูน้ำ
บรรยากาศดีมากเลยมีปลาคาร์ฟด้วยใช่ไหมคะ
ปลาไม่ใช่ปลาคาร์ฟปลาทับทิม
ปลาทับทิม
<laughs> บ้านนอกนะ ไปไหนหมดแล้วปลา
เมื่อกี้ยังแอบเห็นอยู่เลย
เดินมานี่นะ
อันนี้ก็คือจัดเองใช่ไหมคะเวลาว่าง
ว่างจัดเองครับ
โอ้โหดีมาก
หลังห้องแขกก็จะมีระเบียง
ๆอันนี้ระเบียงหลังห้องเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
หลังห้องเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ก็วิวบรรยากาศนะ
ดีมากเลยค่ะคือระเบียงเนี่ยมันเชื่อมต่อกันทุกห้องเลย
ใช่ถูกต้อง
ทำให้มีพื้นที่กว้างขวางเยอะขึ้น
พักผ่อนนะ ใช่ใช่ใช่ เขาก็ดีนะเขาออกแบบให้ดีมาก
ออกแบบให้เลยใช่ไหมคะไม่
ใช่เลยครับ
ต้องแก้ไขเลย
ไม่ต้องแก้ไขเลยเป็นอย่างนี้เลย
ดีมากๆเลยค่ะ
นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านที่บริษัท Designer ได้ออกแบบและตกแต่งภายใน พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าสวยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดค่ะสนใจอยากจะออกแบบบ้านหรือตกแต่งภายใน สามารถนะคะติดต่อสอบถามบริษัท Designer ของเราได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการนะคะ และก็สามารถแวะมาเยี่ยมเยียนกับเราได้เลยค่ะ ตาม QR code ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ทางบริษัท Designer ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ